สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องช๊อปปิ้งนะคะ ช๊อปปิ้งคนสวยเองค่ะ น้องช็อปเป็นลูกของแม่มาลินะคะทุกคน นี่ค่ะ สวยได้แม่มาแท้ๆเลยนะคะเนี่ย นางชอบนอนบนโต๊ะเนี่ยค่ะทุกคน น้องชอบคนสวยนะคะ น้องชอบน่าสงสารนะคะ ไม่ค่อยสบาย เนี่ยค่ะ พอดีว่าจะพาน้องช็อปไปทำหมันนะคะ แต่ว่าคุณหมอตรวจพบก้อนเนื้อ ตรงนี้ค่ะ ตรงท้องน้องช็อปมีก้อนเนื้อนะคะทุกคน ประมาณเท่าลูกมะนาวค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ค่าเลือดกับค่าไตน้องไม่ปกติด้วยนะคะ ก็เลยยังไม่สามารถทำหมันได้อะค่ะ ต้องรอรักษาแล้วก็เดี๋ยวรอให้คุณหมอตรวจอีกทีนึง อืม น้องช็อปน่ารักนะคะ ไม่ดื้อไม่ซนนะคะทุกคน น้องนางก็ขี้อ้อนด้วยนะคะเนี่ย ก่อนหน้านั้นน้องช็อปเกือบตายมาแล้วรอบนึงนะคะ น้องช็อปว่าตกชั้นสองค่ะทุกคน ตกลงมาจากตึกชั้นสองอะค่ะ